ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
XD Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate หก มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าเอ่อวันนี้เราก็เปิดคลิปกันแบบพิสดารนิดนึงนะฮะ <laughs> พิสดารหน่อยอะครับน้องๆเออก็คือว่ากว่าจะต่อตัวได้นี่ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ <laughs> กว่าจะได้แบบนี้นี่เสียเวลาอัดคลิปเลยนะฮะทุกคนโอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าพาทุกคนนะครับไปดูคำสั่งเข้ามิติคามุยของเนตรโอบิโตะใหม่กันนะฮะ เนตรของโอบิโตะใหม่นะครับ ก็จะมีสองเนตรนี้นะครับที่สามารถเข้ามิติคามุยได้นะครับ ทุกคนเออแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือว่าเขาปรับจากอ่าหนึ่งทับหกสิบเป็นหนึ่งทับสิบสามแล้วนะฮะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเขามีโอกาสอ่าที่บอสนะครับจะ drop คัมภีร์ออกมาให้เราเก็บได้มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็เวลาตอน drop นะครับเขาจะมีสองคัมภีร์นะฮะทุกคนมีคัมภีร์แชมเปี้ยนอันนึงแล้วก็มีคัมภีร์เนตรอันนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ มาครับทุกคนคือการที่เราจะเข้าไปอยู่ในคามุยได้นะครับ เราจะต้องเปิดโหมดของเนตรโอบิโตะก่อนนะฮะทุกคน ถ้าเราไม่เปิดโหมดเราก็จะไม่สามารถอ่าที่จะ teleport ตัวเองเข้าไปอยู่ในมิติคามุยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ พิมพ์คำสั่งขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ผมก๊อปมาแล้วนะ พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็ D O M A I N นะครับ อ่านว่าโดเมนนะฮะ ถ้าผมอ่านผิดผมต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคนเออ ก็คือโดเมนนั่นแหละ แล้วก็ spacebar ตามด้วยชื่อของตัวเองนะครับ พิมพ์แค่ตัวหนึ่งถึงสองตัวก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์แค่ตัวเดียวแล้วกันนะครับอ่าพิมพ์เข้าไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเปิดโหมดก่อนครับทุกคน อ่าทุกคนครับพอผมเปิดโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็พิมพ์คำสั่งขึ้นมาครับอ่าตามด้วยชื่อของตัวเอง spacebar ทีหนึ่งนะ แล้วก็กด enter ไปครับ พอกด enter มาแล้ว นี่ครับทุกคน หน้าตาของมิติคามุยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ teleport ตัวเองเข้ามาในคามุยแล้วนะฮะ คืออย่างแรกเลย คนข้างนอกนะครับ จะเห็นเรานะครับ ทุกคนไม่ใช่ไม่เห็นนะครับ คนข้างนอกจะเห็นเรา แล้วก็ตอนเราวิ่งอย่างเงี้ย เห็นเราวิ่งอยู่ปะอ่า คนข้างนอกเขาก็จะเห็นเราวิ่งด้วยนะครับ แต่เราจะเป็นอมตะ คนข้างนอกไม่สามารถตีเราได้นะครับ อ่า ก็คือว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกดคำสั่งขึ้นมา ถ้า teleport ตัวเองเข้าไปแค่คนเดียวนะฮะ เราจะสามารถ teleport เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นปะเข้าไปได้หนึ่งรอบละ เนี่ย คืออันเนี้ยเราเข้ามา เราไม่เห็นคนข้างนอก แต่คนข้างนอกเห็นเรา แต่คนข้างนอกจะตีเราไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นอมตะนะฮะ อ่า อย่างเราวิ่งอย่างเงี้ย คือเราวิ่งอยู่ข้างนอก เอ้ยไม่ใช่ เราวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ คนข้างนอกจะเห็นเราวิ่งด้วยนะ แต่เขาไม่สามารถตีเราได้นะครับ ทุกคน ใช่ คือผมไปถามน้องๆมานะครับ ว่าเห็นผมวิ่งหรือเปล่า ตอนที่ผมวิ่งอยู่ข้างในอ่ะ เขาบอกว่าข้างนอกก็วิ่ง แต่ว่าตีไม่ได้เพราะผมเป็นอมตะนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคน คือเนตโอบิโตะเขา nerf แล้วนะฮะ อ่า นี่ครับทุกคน ปกติอ่ะพิมพ์คำสั่งเข้าไปใช่ไหม อ่า พิมพ์คำสั่งเข้าไปปุ๊บ ปกตินะครับ เอ็ม ดี เราครึ่งหลอดออกมา เอ็ม ดี เราจะต้องเต็มใช่ไหม แต่ตอนนี้นะครับ เอ็ม ดี ลดตามปกตินะครับ เลือดก็ เอ่อ เพิ่มลดตามปกติเหมือนกันครับ แต่ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วเลือดมันเพิ่มอ่ะ แสดงว่าเลือดมันเพิ่มตามอัตราปกติ แต่ว่าคือมันจะไม่ได้เพิ่มจากคามุยนะครับ อ่า มันจะเพิ่มตาม rate ปกติของมันที่เพิ่มอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ ทุกคนครับ ผมจะทดลองให้ดูนะ อันนี้เลือดผมนะครับ ดูอัตราการเพิ่มเลือดปกตินะ มันจะเด้งประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวดูนะครับ อ่า นี่ครับ มันจะเด้งประมาณนี้นะ เห็นปะเห็นปะเห็นมันเด้งปะครับทุกคน อ่า เด้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคามุยเข้าไปดูนะครับ พิมพ์คำสั่ง ปึ๊บ คามุยเข้าไป ดูนะครับ เลือดจะเด้งหรือเปล่า ที่รู้ เอ็ม ดี ลดนะฮะทุกคน เอ็ม ดี ลด แล้วก็เลือด เลือดก็เด้งตาม rate ปกติเลยนะครับ ทุกคนดูครับ ไม่ได้เพิ่มเร็วกว่าปกตินะ คือเพิ่มปกติเลย แต่ว่าถ้าเป็นอัปเดตเก่าอ่ะ คือว่าเลือดนะครับ มันจะเต็มหลอด แล้วก็ เอ็ม ดี จะเต็มหลอดเลย หลังจากที่เราออกมาจากคามุยนะฮะ คือมันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะฮะทุกคน อ่ะ ทุกคนสังเกตตรงขวาจอล่างนะครับ มันจะมีคำว่า ver ศูนย์เจ็ดแปดจุดเจ็ด นะครับ แต่ถ้าใครเป็นเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์เจ็ดแปดจุดหก นะครับ มันจะสามารถ อ่า ที่จะใช้คามุยแล้วออกมาทำให้เลือดกับ เอ็ม ดี เต็มหลอดได้นะครับ ก็คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่านะ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์เจ็ดแปดจุดเจ็ด นะครับ อ่า ก็คือมันโดน nerf แล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าโอเคเข้ามาใหม่อีกรอบนึงครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปอยู่อีกจุดหนึ่ง เนี่ย คือคนข้างนอกเขาก็เห็นเราปกติเลยครับ แต่เขาไม่สามารถตีเราได้แค่นั้นเอง คืออันนี้ผมถามมาจากปากน้องๆเลยนะฮะทุกคน อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเราจะออกจากคามุยทำไงครับ พิมพ์คำสั่งเดิมเลยครับ ตามด้วยชื่อเรา อ้าวทุกคน <laughs> เออ มันออกมาก่อนครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนครับ คือว่าเดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรูปไว้ให้นะ ตอนที่เราไปอยู่ข้างในแล้ว แต่คนข้างนอกอ่ะที่เขาเห็นเราอ่ะ หน้าจอมันจะเป็นยังไงนะครับ คือว่าหน้าจอของคนที่เห็นเราอ่ะ หน้าจอเขาจะดำหมดเลยนะครับ แบบดำมืดไปเลย แต่ว่านั่นแหละ คือท้องฟ้าหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นสีดำมืดไปเลยนะครับ เหมือนโดนเรา เหมือนโดนครอบอยู่อ่ะ เออ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดู อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ teleport คนอื่นเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์กับเราด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ปุ๊บ เปิดโหมดมาแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเรานะครับ พิมพ์ชื่อคนที่เราจะ teleport เขาเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อน้อง เอฟ ซี ผมเข้าไปนะครับ ปุ๊บ อ่า เราดูดเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ โอ้ยทุกคน โอ้โห โอ้โห เวลิออนเลยนะ <laughs> เกิน เกิน เอาเวลิออนมาตบกันเลยเหรอ อ่า นี่ทุกคน ตีกันข้างในเลือดก็ลดปกตินะครับ จักกงจักกะโดนดูดปกติเลย เอ็ม ดี ก็ <laughs> เอ็ม ดี ก็ลดปกติครับทุกคน ใช่ เอ็ม ดี ลดปกติเลยครับ พอเราออกมาจากอ่ามิติคามุยแล้วนะครับ มันจะใช้เวลาในการ cooldown สี่นาทีนะฮะทุกคน แต่นี้ผม cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะดึงน้องเข้าไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ โอเค พิมพ์คำสั่งแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ปุ๊บ กด enter ไปเลย อ่า นี่ครับทุกคน คือคนที่โดนดูดเข้ามาเขาจะสามารถต่อยเราได้นะครับ แต่เขาไม่สามารถที่จะใช้ skill ใส่เราได้นะ ใช่ เขาจะโดนเรายำรัวๆนะครับทุกคน เออ เขาจะโดนเรายำรัวๆเลย นี่ เป็นไง แต่ว่าผมดูแล้วว่า skill เรามันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพนะครับ ใช่ มันดูแบบ มันยังดู bug bug อยู่นะฮะทุกคน เหมือนจะแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบมิติพอเราเข้าคามุยไป มันจะต่อยกันได้อย่างเดียวนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะแบบใส่ skill กันได้ เราอะใส่ได้ แต่ว่ามันจะแบบ มันจะ bug bug อะทุกคน มันจะไม่ค่อยโดน damage นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเราจะดู cooldown ยังไงนะครับ วิธีการดู cooldown เวลาในการใช้มิติคามุยนะฮะ ก็ให้เรานะครับทุกคนพิมพ์คำสั่งขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราเองนะครับ ปุ๊บ แล้วก็กด enter ไปนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาทางขวาล่างของจอนะฮะทุกคนเห็นไหม มันจะมีเวลาบอกเราด้วยนะครับ ว่าเหลือกี่นาที คือถ้ามันเป็นคามุยของเราเองอะสามารถเข้าไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่เรา teleport ศัตรูเข้าไปนะครับ มันจะนับ cooldown ทันทีเลย พอเราออกมาเราก็จะไม่สามารถเข้าคามุยได้นะครับ เราจะต้องรอจนกว่ามันจะ cooldown เสร็จเรียบร้อยนะ ถึงเราจะเข้าไปได้นะครับ อ่านี่เลยก็เหลือเวลา สี่สิบเจ็ด วินาทีนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่นะครับทุกคนคือว่าตอนนี้นะครับผมจะทำการทดลองกับน้องๆเขานะครับว่าอ่าถ้าอ่าตอนเนี้ยเรามีคนที่ใช้คามุยได้อยู่สองคนนะครับถ้าเราพิมพ์คำสั่งพร้อมกันนะครับแต่ดูดดูดแบบว่าดูดคนละคนกันเข้าไปอ่ะคือผมจะดูดเอ่อคนที่มีคามุยเข้าไปแล้วให้คนที่มีคามุยอ่ะดูดอีกคนนึงเข้าไปด้วยครับดูนะครับว่าในมิติมันจะมีสามคนหรือเปล่านะฮะโอเค อันนี้เราเข้าใจใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
คือนับหนึ่งสองสามแล้วกดเลยนะ กด enter เลยนะ เอาแล้วนะหนึ่ง
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
สองสามกดเลย
ฮัลโหลครับทำอะไรกันครับ
ได้ปะ
ผมไม่เข้าผมไม่เข้า
ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะเออถ้าได้นี่อย่างเฟี้ยวเลย <laughs> โอเคครับทุกคนก็ตามนี้เลยครับ ไม่ได้นะครับ โอเค
แต่ผมอยู่ในคามุยนะแต่เหมือนคนละคามุยกัน
ใช่เหรอเราอยู่คามุยด้วยเหรอ
คนละโลกกัน ใช่แต่เหมือนคามุยคนละโลกกันมั้งไม่รู้
ไม่ไม่เราเข้าไปอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
ไม่มีไม่มีพี่อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยแปลว่าอยู่
ไม่
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะต้องลองกดตอนท้ายปะไม่ต้องกดพร้อมกัน
ไม่ไม่คือเมื่อกี้เราเข้าไปอยู่ในคามุยใช่ปะ
ใช่ใช่แต่ไม่ได้คามุยเดียวกัน
อ๋อ ก็คือว่าพี่ดูดคนนี้เข้าไปแต่เขาก็อยู่กับพี่แต่เขาดูดเราแต่เราไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคครับทุกคนสรุปแล้วผลทดลองเมื่อกี้ก็คือก็สำเร็จนะครับแต่ว่าเราจะไม่อยู่คามุยเดียวกันแค่นั้นเองนะครับคืออีกคนนึงจะโดนดูดเข้าไปแต่ไปอยู่คนเดียวนะฮะทุกคนอ่าโอเคฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ